Living life every day, late at night.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีเมษและลัคนาเมษทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Cafe Horo นะ คลิปนี้เป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงเดือนมกราคม 2568 เนาะ ก่อนอื่นนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ฟังการงานการเงินประจำเดือนมกราคม 2568 สามารถไปฟังกันได้นะคะ แล้วก็ภาพรวมชีวิตประจำปี 2568 ก็ทำแล้วลงแล้วเหมือนกันนะ หากใครยังไม่ได้ฟังอยากจะลองไปฟังก็ไปฟังกันได้นะคะ ขอขอบพระคุณล่วงหน้า เราจะมาเริ่มเปิดเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วก็สุขภาพของชาวราศีเมษและลัคนาเมษประจำเดือนมกราคมกันนะ ก่อนอื่นเริ่มกันที่คนโสดก่อนนะคะ แล้วก็ไปที่คนมีคู่ แล้วก็ไปที่สุขภาพ ก็จะพูดเหมือนเดิมนะคะว่าใครที่เป็นคนมีคู่สามารถกด time stamp ใต้คลิปนะ พี่หมอทำไว้ให้แล้วนะคะ ไปฟังได้เลย ส่วนคนโสดฟังจบแล้วก็กดข้ามไปฟังสุขภาพได้ด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วจะขอเริ่มเปิดที่คนโสดก่อนนะ ขอดูชาวราศีเมษและลัคนาเมษที่ยังโสดนะคะ ความรักในเดือนมกราคม 2568 เป็นยังไงบ้าง 8 ไม้ 10 ไม้ The Devil King ดาบ 5 เหรียญ เด็กไม้ The Moon 9 ถ้วย 1 เหรียญ และ 5 ไม้ ถ้ามองตามหน้าไพ่แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเดือนนี้ยังเป็นเดือนที่ไม่ได้ มีโอกาสในการที่จะไปมีคอมมิตเมนต์อะไรกับใครขนาดนั้นนะคะ ถามว่าทำไม เอาจริงๆตามหน้าไพ่พี่หมอมองว่าราศีเมษและลัคนาเมษหลายๆท่านเนี่ยมีคนคุยนะ เป็นคนโสดที่มีคนคุยหรือว่าเป็นคนโสดที่มีคนเข้าหาประมาณนึงเลยนะคะ ในหลายๆคนที่ฟังอยู่ อย่าลืมนะว่านี่คือดวงรวมนะ หากใครไม่มีก็เดี๋ยวฟังกันไปเรื่อยๆก่อนว่ามันจะเป็นยังไง คือมีคนเข้าหาก็จริง มีคนคุยก็จริง แต่ว่าในคนคนนั้นหรือใครก็ตามนะคะที่เข้ามามีอิทธิพลกับชาวราศีเมษและลัคนาเมษในช่วงนี้ ยังไม่ใช่คนที่เมษรู้สึกว่าลงตัวนะคะ คือมันไม่จำเป็นเลยไอ้คำว่าลงตัวเนี่ยว่าจะต้องเป็นสเปค หรือว่าอะไรยังไงนะคะ มันเป็นได้หลายเรื่อง บางคนเนี่ยเราคุยกับเขาไปแล้วเนี่ยเขาตรงสเปคเราทุกอย่างไม่ได้มีปัญหาอะไรกับตัวคนคุยหรือคนที่เข้ามาเลย แต่ไปมีปัญหาที่คนรอบตัวเราก็ได้เขาอาจจะอย่างคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยไม่ชอบนะคะ แล้วปรากฏว่าเราก็เชื่อ จะบอกว่าเชื่อไหม ก็เอาเป็นว่า เชื่อหรือไม่เชื่อไม่เป็นไร แต่เราฟังแล้วกันเนาะ <laughs> เราฟังพ่อกับแม่เรามากอะไรอย่างเงี้ย หรือเราอาจจะตัดความรำคาญไม่อยากให้ คือแค่เริ่มมามันก็ไม่ดีแล้วอย่างเงี้ย เราก็ไม่อยากจะให้ความสัมพันธ์ในระยะยาวของเราเนี่ยมันมีปัญหา ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็ค่อนข้างสำคัญอะไรประมาณนี้นะคะ ในหลายๆคนก็จะมีพลังงานประมาณแบบเนี้ยเกิดขึ้นได้ หรือบางคนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่คนรอบข้างก็ชอบเขาเหมือนกัน ไม่ได้ติดที่อะไรเลย แต่เป็นที่ตัวเราหรือตัวเขาในช่วงเดือนนี้นะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนั่นเอง นะ แต่ในไพ่พี่หมอเนี่ย พี่หมอมองเป็นมันมีคนอื่นนะ มีคนอื่นเข้ามายุ่งวุ่นวายค่อนข้างเยอะนะคะ บางทีเนี่ยมาใน energy ดีด้วย เช่น เพื่อนแนะนำคนคนนึงให้เรารู้จักเนาะ ปรากฏว่าพอได้เริ่มทำความรู้จักหรือคุยกับเขาแล้วอะ เขาก็น่าสนใจแล้ว เขาเองก็สนใจเราจริงๆนะคะ แล้วเราก็สนใจเขาก็เปิดใจคุยกันนู่นนี่นั่น แต่พอกลุ่มเพื่อนของเรากลุ่มเพื่อนของเขารู้อย่างเงี้ยก็เข้ามา แซวบ้างอะไรบ้าง หรือว่าพยายามจะแบบเฮ้ยเอามาเจอหน่อยอะไรอย่างนี้ ซึ่งคุณกับเขาเนี่ยอยู่ในช่วงของการเรียนรู้กันนะ มันอยากจะพัฒนากันไปแค่2คน แต่พอมันมีคนอื่นเข้ามายุ่งวุ่นวายเยอะ หรือบางทีบางคนไม่ชอบการถูกแซวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปกินข้าวเดินเดินอยู่เจอเพื่อนฝูงเขา เขาเข้ามาแซวอย่างเงี้ย คุณไม่ชอบเขาไม่ชอบก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนที่ พี่หมอไม่ได้รู้สึกว่าเมษเนี่ยโสดแบบสนิทขนาดนั้นนะ อย่างน้อยๆเลยเนี่ยต้องมีถูกอกถูกใจใครบ้างแหละ เพียงแต่ว่ามันมีปัจจัยนะคะ หรือว่าเงื่อนไขที่ ทำให้เรากับเขาเนี่ยยังไม่สามารถพัฒนาได้ และในหลายๆคนมีโอกาสไปเจอกับคนที่มีเจ้าของแล้ว ถ้าเป็นกรณีของคนที่มีเจ้าของแล้วเนี่ยนะ พี่หมอบอกเลยว่าถอยออกมาเถอะค่ะ เขาไม่ได้มีความคิดที่จะ จริงจังอะไรกับคุณขนาดนั้น อันนี้หน้าไพ่ขึ้นแบบชัดเจนมากๆ เพราะอันเนี้ยเราอ่านคนโสด มันไม่สามารถจะบอกว่าเมษเนี่ยแหละเป็นฝ่ายมีคนอื่นแล้วไปเล่นไปทีเล่นทีจริงกับเขาอย่างเงี้ยไปหยอดไปอะไรอย่างเงี้ย มันพูดไม่ได้ เพราะเราโสด เราอ่านไพ่คนโสดอยู่ นั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสเจอกับคนที่มีเจ้าของ คนที่พยายามจะดึงคน ขออภัยนะคะ ดึงคุณเข้าไปในความสัมพันธ์แบบเรา 2-3 คนเข้าไปเป็นมือที่3นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูให้ดีนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่มีเสน่ห์มีคนเข้าหา แต่คนที่เข้ามายังไม่ตอบโจทย์นะ แล้วก็ในบางคนเนี่ยเป็นคนที่ ทุ่มเทเวลาส่วนใหญ่ไปให้เรื่องของงานอย่างเงี้ยค่ะ ก็เมื่อกี้เลยเหมือนกับที่พี่หมอยกตัวอย่างตอนแรกเลยก็ได้นะคะว่าทุกอย่างดีหมด แต่เป็นตัวเราเองเนี่ยแหละเราเห็นนะว่าคนนี้น่าสนใจแล้วคนนี้ก็แสดงออกชัดเจน บางมีคุยกันแล้วด้วย แต่เราเนี่ยเอาเวลาส่วนใหญ่ของเราไปทุ่มเทให้เรื่องของหน้าที่การงานหรือว่าเรื่องอื่นๆที่สำคัญกว่านั่นเองนะคะ มันก็เลยทำให้เดือนนี้ยังไม่ได้มีโอกาสหรือว่าจังหวะดีกับการที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์อะไรกับใครทำได้อย่างมากเลยคือการพูดคุยแล้วกันเนาะเป็น part ของคนคุยเรียนรู้กันนะคะ แต่ก็ ไม่ได้ดูแบบพัฒนาได้ขนาดนั้นสถานการณ์หรือว่าอะไรหลายๆอย่างมันยังทำให้ชาวราศีเมษและ ลัคนาเมษเนี่ย รู้สึกว่า มันยังเอาแน่เอานอนกับสถานการณ์ของคุณกับคนคนนี้ไม่ได้ อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็อันนี้ก็คือไพ่ของ ชาวราศีเมษและลัคนาเมษที่ยังโสดในเรื่องของความสัมพันธ์ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะเปิดให้คนมีคู่บ้างนะคะ คนมีคู่นะ ชาวราศีเมษและลัคนาเมษที่มีคู่แล้ว ความรักประจำเดือนมกราคม 2568 เป็นยังไงบ้าง เปิดมาได้ไพ่ดีมากๆนะคะ 4 ไม้ ดีมากๆในเชิงของความสัมพันธ์เนาะ 7 ถ้วย ควีน ดาบ เด็ก เหรียญ อัศวินถ้วย คิงดาบ มีทั้งควีน มีทั้งคิงเลย <coughs> ขออภัยนะคะ 1 ไม้ค่ะ The Wheel The Wheel of Fortune และ ว้าว The Sun เอาจริงพี่หมอชอบนะ เมษนี่ โอเคมากๆเลยอะสำหรับความรักนะคะ ต้องบอกว่าคนมีคู่ในช่วงเดือนนี้ค่อนข้างแฮปปี้มีความสุขกับคนรักคู่ครองดีนะคะ อยู่ในเกณฑ์ดีจนถึงดีมากๆ หลายๆคนมีโอกาสเรื่องการตั้งครรภ์ด้วยนะ หลายๆคู่นะคะ มีโอกาสมีบุตร มีโอกาสในเรื่องของการตั้งครรภ์นั่นแหละเข้ามา แล้วก็เป็นไปในเรื่องของการ สร้างอนาคตร่วมกันแบบระยะยาว บางคนเนี่ยมีเกณฑ์ในเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไร ร่วมมือกันทำอะไรบางอย่าง เช่นการทำธุรกิจหรือการซื้อบ้าน ซื้อรถนะคะ แต่ว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีร่วมกัน แล้วก็ไม่จำเป็นนะ ในกรณีนี้ว่าจะต้องเป็นเฉพาะคู่แต่งงาน บางครั้งสมัยนี้เป็นแฟนกันก็สร้างตัวไปพร้อมๆกันค่ะ ฟีลนั้นเนาะ ก็เป็นไปได้ ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นคู่แต่งงาน เอาเป็นว่าได้ทุกคู่ที่คุณพร้อม ที่มันมีเรื่องพวกนี้เอาหยิบมาคุยกันจริงๆเนี่ย เดือนนี้คุณจะได้ทำนะคะ แล้วก็ พี่หมอรู้สึกว่าคนมีคู่นะ ชาวเมษเนี่ย เหมือนหยิบเอาบางสิ่งบางอย่างในอดีตที่คุณสองคนเนี่ยเหมือน ใช้คำว่าวาดฝันละกันนะ วาดฝันหรือว่าคุยกันเอาไว้เมื่อนานมาแล้ว แล้วสิ่งนั้นเนี่ย มันยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงๆจังๆอะค่ะ เดือนนี้มันจะถูกหยิบเอาขึ้นมา เหมือนกับทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆ ซึ่งไปตรงกับเมื่อกี้นี้ได้เลยนะคะ ในเรื่องของการซื้อสินทรัพย์ต่างๆร่วมกันนะคะ การลงทุนร่วมกัน แต่มันยังมีอีกเรื่องนึงก็คือในเรื่องของการแต่งงานนั่นเองนะ ก็คือจะหยิบเอาเรื่องนี้ มาคุยและลงมือทำอ่ะ ไม่คิดว่าเป็นแค่การคุยอย่างเดียวแล้วนะคะ แต่มันเป็นการเริ่มทำ อย่างถ้าเป็นเรื่องการแต่งงานเนี่ย เมษก็จะตกลงกันว่าจะอะไรยังไง เริ่มหาฤกษ์ เริ่มไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าเริ่มวางแผน เริ่มคุยกับ organize อะไรประมาณเนี้ยค่ะ มันเป็นการเริ่มมีโอกาส หรือนะ เมษเนี่ยก็มีความคิดก็ได้ว่าจะขอแฟนตัวเองแต่งงานนะ ถ้าเป็นคุณผู้ชายฟังอยู่ หรือถ้าเป็นผู้หญิงก็แปลว่าแฟนของเราคู่ครองของเราตอนนี้ที่เรายังไม่ได้แต่งงานกันเนี่ย เขามีเกณฑ์นะว่าจะขอเราแต่งงานอะไรประมาณนี้นะคะ พูดได้ง่ายก็คือความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมกราคมเนี่ย เป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีก step หนึ่งแล้วกันเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องตีความ step ปัจจุบันก่อนนะ ถ้าเกิดว่าในปัจจุบันเนี่ยคุณเพิ่งเริ่มคบกัน1เดือน มันก็ดูยากเนาะที่จะแบบว่าแต่งงานกันใน1เดือน หรือว่ามีลูกกันใน1เดือน ก็ให้มองเป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้ค่ะอย่าง1เดือนเป็นอะไรได้มั่งบางคนอาจจะนึกไม่ออกเนาะ พี่หมอบอกให้ละกัน 1เดือนส่วนใหญ่เนี่ยเราก็นัดเจอกันเรื่อยเปื่อยเนาะเราไปดูหนังกินข้าวดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างนี้ แต่เดือนนี้อาจจะได้เดินทางไกลไปทริปไกลๆ ซึ่งไม่เคยทำด้วยกันมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ได้ นึกออกไหม บางคู่คบกันมา1ปีนะ เอ้ย รู้สึกว่าเราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบต่างคนต่างอยู่ คือเขาอยู่บ้านเขาเราอยู่บ้านเราถึงเวลาแล้วไหมเราลองมาอยู่ด้วยกันไหมเราลองมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมากขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็มีความเป็นไปได้นะคะ มันดูมีโอกาสในการพัฒนา แต่เรื่องการจะมาอยู่ด้วยกัน จริงๆพี่หมอไม่ได้หัวโบราณขนาดนั้นนะ พี่หมอถึงได้พูดออกมาว่ามันสามารถเกิดสถานการณ์นี้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ฟังอยู่นะ เป็นน้องๆนักเรียนนักศึกษาอันนี้พี่หมอก็ไม่แนะนำนะคะ ให้พอดีพอดีให้ตามวัยตามเขาเรียกว่าอะไรอะตามเวลาดีกว่านะ แต่ ก็ไม่อยากจะไปตัดสินอะไรแทนใครเดี๋ยวนี้เด็กๆที่แบบ เขาก็รับผิดชอบกันได้ก็เยอะแยะ แต่อันนี้ต้องพูดค่ะ เพราะเผื่อมีคนที่ฟังแล้วตีความแล้วเฮ้ยอย่างนี้ฉันย้ายไปอยู่ด้วยกันก็ perfect เลยมันแล้วเขาไม่ระวังเสียการเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยอยากแนะนำอะเนาะแต่เอาเป็นว่าอ่ะใครที่อยู่ในวัยที่มันเหมาะสมอยู่ห่างกันเนาะอยู่บ้านคุณพ่อคุณแม่โตแล้วพ่อแม่ไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่า พ่อแม่ก็ไม่ได้หัวโบราณอ่ะก็เข้าใจอยู่ถ้าจะไปอยู่ด้วยกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันดูมีเวอร์ชั่นนั้นสามารถเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็เรื่องธุรกิจเนี่ยโดดเด่นมากๆอ่ะบางคู่นี่ อันนี้ได้หลายหลายคู่เลย แต่ก็ต้องคบกันมานานประมาณนึงนะ ก็มีเกณฑ์ที่ว่าจะลงทุนทำธุรกิจหรือว่าทำอะไรบางอย่างร่วมกันในช่วงเดือนนี้นะคะ ถ้าพูดถึงในเชิงความสัมพันธ์เนี่ย พี่หมอมองว่า เป็นคู่ที่ดูแลเอาอกเอาใจใส่ซึ่งกันและกันดี แต่ก็มีโมเมนต์ของการถกการเถียงกันเอาชนะกันบ้างนะ เพราะมีทั้ง king และ queen ดาบด้วยนะ มางัดกันอยู่เบาๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้รุนแรงอ่ะ พี่หมอมองว่า energy ไพ่อื่นมันค่อนข้างที่จะดีมากๆ มันก็เลยทำให้มองเห็นว่าเป็นคู่ที่ก็ถ้าทะเลาะกันก็ทะเลาะปกติเถียงกันปกติเขาเรียกว่าอะไรลิ้นกับฟัน คือเป็นคู่รักปกติเลยในเชิงของความสัมพันธ์นะคะ แต่โดดเด่นในเรื่องของสิ่งที่จะพัฒนาไปด้วยกัน หรือว่าร่วมมือกันทำนั่นเองในเดือนนี้นะ แล้วก็จะมีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวอันนี้ได้หลายคู่นะ ได้หลายคู่มากๆ ได้ทุกคู่ทุกรูปแบบเพิ่งคบก็ได้คบนานแล้วก็ได้นะคะ ส่วนคู่แต่งงานเนี่ยจะเด่นเรื่องของการตั้งครรภ์แล้วก็ในเรื่องของการทำธุรกิจก็ได้ แล้วก็ในเรื่องของการซื้อสินทรัพย์นะที่พี่หมอเห็นนะคะ จะเด่นไปในเรื่องพวกนี้นะปัญหาอะไรยังไงในคู่พี่หมอไม่เห็นค่ะ จะมีแค่เท่าที่พูดเลย ก็คือในเรื่องของการแบบเอาชนะกันบางครั้งไม่ค่อยยอมกันเท่าไหร่ต่างคนต่างก็แบบเชื่อในสิ่งที่ตัวเอง เขาเรียกว่าอะไรคิดเชื่อในสิ่งที่ตัวเองอยากให้เป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่อีกคนนึงเขาก็เชื่อในแบบของเขาอะนะพยายาม เขาเรียกว่าอย่ามีอีโก้ใส่กันสำหรับพี่หมอมองแค่นั้นค่ะ แต่มองว่าไม่มีหรอกนะเมษที่มีคู่แล้วเนี่ยณเดือนนี้มองว่าไม่ได้มีปัญหาระดับนั้น ไม่ได้มีอีโก้งัดกันตีกันจะเป็นจะตายจนกระทั่งทำให้ความสัมพันธ์มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเกิดปัญหาอ่ะมันไม่ได้มีขนาดนั้น อีกหนึ่งเรื่องนะคะ ช่วงเดือน มกราเนี่ยพี่หมอว่าเมษเนี่ยเป็นคนค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ซึ่งตรงกับ part คนโสดเลยนะ แปลว่าอะไรได้บ้างแปลว่ามีโอกาสนะคะที่จะมีคนเข้ามาหาเรา เดือนนี้เหมือนเราค่อนข้างโดดเด่นค่อนข้างมีคนเข้าหาก็ถ้าเกิดว่าคู่ครองของเราเนี่ยเป็นคนที่ ขี้หึงนะก็ให้ระวังแล้วกันค่ะจะมีปัญหาเรื่องนี้มาอีกหนึ่งเรื่องแต่ก็คิดว่าเมษค่อนข้างที่จะวางตัวดีค่ะมองตามไพ่นะแล้วก็ค่อนข้างชัดเจนกับคนที่เข้ามาว่าเราเนี่ยไม่ได้คิดอะไรก็ไม่ได้น่าเป็นห่วงเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าคู่ครองเราเนี่ยเขาเป็นสายหึงแบบ หึงลมขึ้นหน้าเลยอย่างเงี้ยไม่ฟังใครเนี่ยก็ต้องเราจะต้องเป็นฝ่ายใจเย็นค่อยๆอธิบายนะคะเพราะท้ายที่สุดแล้วเดี๋ยวเขาจะเข้าใจได้เองว่ามันก็จริงอย่างที่เราพูดนะอย่าไปทะเลาะอย่าไปงัดอย่าไปอยากเอาชนะเขานะคะอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ความรักของชาวราศีเมษและลัคนาเมษที่มีคู่แล้วนะคะประจำเดือนมกราคม 2568 ถือว่าดีมากนะชอบมากเดี๋ยวเรามาดูสุขภาพกันนะคะ สุขภาพค่ะสุขภาพของชาวราศีเมษและลัคนาเมษประจำเดือนมกราคม 2568 จะเป็นยังไงบ้าง หนึ่งเหรียญ 10 ไม้ 9 ไม้ ไฮโรแฟนต์ สิ่งที่อยากให้ระวังที่สุดก็คือในเรื่องของกระดูกข้อต่อ บริเวณคอหลังบ่าไหล่มันจะมีปัญหาได้ง่ายได้บ่อย และก็บางคนเนี่ยพี่หมอรู้สึกว่าก็สาหัสอยู่นะสาหัสในที่นี้คือไม่ได้แบบล้มหมอนนอนเสื่อขนาดนั้นหมายถึงมันเจ็บมากทรมานมากปวดมากอยู่พอสมควรเหมือนกันในเวลาที่มันเป็นนะคะไม่ได้เป็นตลอดเวลานะในเวลาที่อาการมันกำเริบขึ้นมาหรือว่ามันเป็นขึ้นมาเนี่ย บางคนเนี่ยเป็นค่อนข้างมากนะเพราะพี่หมอมองเห็นเลยว่าชาวราศีเมษและลัคนาเมษต้องพึ่งคุณหมออ่ะบางคนก็ไปพึ่งหมอนวดแผนโบราณอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนเขาชอบนวดนะบางคนก็ไปพึ่งคุณหมอทาง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหมอแผนปัจจุบัน เลยแบบต้องกินยาต้องแบบ ถึงขั้นแบบ คือทำยังไงก็ได้ให้มันหายอาการเนี้ยค่ะมีนะหลายคนเป็นจะบอกว่าเป็นพวกออฟฟิศซินโดรมก็ได้นะคะแล้วก็นอกเหนือจากข้อต่อกระดูก ก็กล้ามเนื้อเอ็นเนี่ยได้หมดเลยนะ มันก็จะมีเรื่องฟันเนี่ยแหละที่พี่หมอมองว่าก็สามารถเป็นได้ในหลายๆคนนะคะ แต่ว่าเชื่อไหมพอเป็นเรื่องฟันนะ เรื่องที่เกี่ยวกับฟันเนี่ย บางคนรู้สึกปวดฟัน แต่กลับทนได้นะ ไม่ยอมไปหาหมอ แต่ถ้าเป็นพวกปวดตามที่พูดไปตอนแรกนะ บริเวณคอหลังบ่าไหล่นะคะ ข้อต่อกระดูกต่างๆเนี่ย กล้ามเนื้อเอ็นต่างๆ เมษจะทนไม่ค่อยได้ค่ะ เดือนนี้แบบต้องพึ่งคุณหมอเลยนะ ก็พยายามดูแลตัวเองนะคะ ใครที่ทำงานแบบใช้ร่างกายตัวเองเยอะๆนะ ต้องเริ่มดูแลตัวเองได้แล้วนะคะ เพราะเดือนนี้มีเกณฑ์ที่เราจะเป็นมากในเรื่องพวกนี้ แล้วก็พี่หมอมองเห็นหลายๆคนนะคะ ชาวราศีเมษและลัคนาเมษเนี่ย เริ่มดูแลตัวเองมากขึ้นในเดือนนี้นะ บางคนเริ่มแบบหันมาทานวิตามินด้วยนะ เริ่มดูแลตัวเอง ก็ถือว่าถ้าถามว่ามันแย่มากไหมในเชิงของสุขภาพ มองว่าไม่ขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าเวลาที่มันเป็นปัญหาต่างๆขึ้นมาเนี่ย ต้องยอมรับว่าตามหน้าไพ่นี่เราก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกทรมานประมาณนึงอ่ะ เพราะฉะนั้นพยายามดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้เนาะ พอมันเข้าสู่ช่วงเดือนหน้าปัญหาสุขภาพที่เรามองเห็นกันอยู่เนี่ย มันก็ สามารถที่จะไม่เกิดขึ้นได้เลยด้วยได้นะคะนะ ยังไงก็ขอให้ชาวราศีเมษและลัคนาเมษทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วกันนะคะ โดยรวมความรักความสัมพันธ์แล้วก็สุขภาพของชาวราศีเมษและลัคนาเมษประจำเดือนมกราคม 2568 ก็ประมาณนี้ อย่าลืมนะ ใครยังไม่ได้ฟังการงานการเงินและภาพรวมนะ มันมี2คลิป ภาพรวมชีวิตปี 68 1 คลิป และการงานการเงินอีก1คลิปก็ไปฟังกันได้นะคะ ยังไงพี่หมอก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามานั่งฟังคลิปพี่หมอแล้วก็ให้โอกาส แล้วก็ยังเอ็นดูกันอยู่นะสำหรับลูกดวงลูกเพจเก่าๆทุกท่านนะคะ แล้วก็ ผู้ติดตามนี่ขอขอบพระคุณทั้งเก่าและใหม่เลยนะคะ ขอบคุณมากๆที่ทำให้รู้สึกมีกำลังใจในการอยากพัฒนาไม่ได้อยากทำแบบโดยไม่พัฒนาด้วยนะ อยากพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบพระคุณทุกคนมากๆ เอาไว้เรามาเจอกันใหม่นะคะ ในเดือนมกราคมนะ มีคลิปที่เกี่ยวข้องกับไตรมาสแรกค่ะของปี 68 ทำแยกย่อยมาให้ฟังลองฟังกันดูว่าเป็นยังไงนะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ